ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนตอนนี้ก็เรียกร้องให้รัสเซียเปิดทำการเจรจา นะครับที่ผ่านมารัสเซียมีการเจรจากับยูเครนหลายต่อหลายครั้ง นะครับแต่ผลการเจรจาโดยส่วนใหญ่ที่รัสเซียยอมรับ คือเปิดทางให้ประชาชนที่อยู่ในประเทศนั้นออกมานะครับอพยพออกมาจากภัยสงครามโดยไม่มีการทำร้าย ในขณะที่กลุ่มนะประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่สมรภูมิสงคราม โดยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะครับกลายเป็นทหารนะครับและทหารของต่างชาติ ตอนนี้คลังแสงของยูเครนถูกถล่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอกาสที่ยูเครนจะชนะสงครามนี้ค่อนข้างจะยาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น สถานการณ์ความตึงเครียดนะระหว่างยูเครนกับสหรัฐอเมริกาที่ใช้ นะครับ สงครามนะฮะเป็นประเด็นเชิงความขัดแย้ง เริ่มต้นสื่อจีนก็ประณามสหรัฐอเมริกาว่าโอหังนะครับหลังจากเจ้าที่ระดับสูงของสองประเทศเจรจากันที่กรุงโรม สื่อของจีนนะครับบอกว่าปักกิ่งจะเพิกเฉยไม่แยแสข้อเรียกร้องของฝ่ายตะวันตกที่จะให้อายัดทุนสำรองของเงินตราสกุลหยวนของรัสเซีย <coughs> สื่อมวลชนของรัฐของจีนออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่ายะโสโอหังนะครับหลังจากที่วอชิงตันเรียกร้องให้ปักกิ่งช่วยเหลือในเรื่องของยูเครน ระหว่างการพบปะการเจรจานักการทูตระดับสูงของประเทศทั้งสองในกรุงโรมและก็อิตาลีนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งก็ สหรัฐอเมริกาก็พยายามจะบีบทุกวิถีทางโดยเฉพาะเรื่องของการตัดเสบียงในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนขู่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับบอกว่าช่วยและถ้าไปทำการช่วยรัสเซียก็เท่ากับเป็นการซ้ำเติมยูเครนนะครับด้านผู้นำจีนเรียกร้องยุติสงครามเตือนสหรัฐอเมริการะวังเรื่องไต้หวัน นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเตือนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับผ่านการพูดคุยผ่านวิดีโอคอลนานประมาณสองชั่วโมงว่า ปักกิ่งต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์หากให้การสนับสนุนด้าน นะครับ วัสดุรูปธรรมต่อรัสเซียในการบุกยูเครนขณะที่สีจิ้นผิงเรียกร้ององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือนะครับหรือนาโต้ เปิดการเจรจากับมอสโกพร้อมเตือนวอชิงตันให้ระวังประเด็นของไต้หวันที่อาจจะกระทบความสัมพันธ์ของสองชาติมหาอำนาจนะครับทำเนียบขาวไม่ได้ให้รายละเอียดและผลลัพธ์ที่จีนต้องเผชิญคืออะไรนะแต่คำว่าการสนับสนุนด้านวัสดุรูปธรรมที่โจไบเดนกล่าวถึงหมายถึง อะไรบ้างนะครับแต่ เจนสกี้นะครับเลขานุการฝ่ายสื่อของทำเนียบขาวชี้ว่าผลโทษนั้นอาจจะส่งผลลัพธ์ นะครับต่อมูลค่าการค้ามหาศาลของ จีน นะครับในขณะที่ วลาดาเมียร์ปูติน กำลังใช้แผนการเดียวกับนาโต้นะครับดำเนินการแยก ดินแดนคอโซวนะครับออกจากเซอร์เบียเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน สหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรนาโต้กำลังรณรงค์โฆษณาชวนเชื่อเพื่อทำให้รัสเซียและปูตินกลายเป็นปีศาจร้ายแต่ที่จริงแล้วผู้นำหมีขาวกำลังลอกเลียนแบบยุทธศาสตร์ที่นาโต้เคยใช้กับ ยูโกสลาเวียเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่อ้างความชอบธรรมว่าต้องการเข้าถล่มเซอร์เบียเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการล่าล้างเผ่าพันธุ์ ในดินแดนโคโซโวนะครับซึ่งอุดมไปด้วยถ่านหินโดยคราวนี้ปูตินก็ได้ให้เหตุผลว่าการรุกรานของยูเครนเนื่องมาจากเคียฟฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ คนเชื้อสายรัสเซียในดินแดนดอนบัสนะครับที่สมบูรณ์ไปด้วยถ่านหิน นะครับในขณะที่เคเรนสกี้นะครับบอกรัสเซียต้อง เจรจาสันติภาพนะครับอย่าให้เดือดร้อนถึงคนรุ่นหลังนะครับประธานาธิบดี โวโลดิมีร์เซเลนสกี้นะครับแห่งยูเครนซึ่งเป็นอดีตตัวตลก นะครับเรียกร้องอีกครั้งให้รัสเซียยอมเปิดการเจรจาสันติภาพ เพื่อลดการสูญเสียอันเกิดจากความผิดพลาดของเขาเองนะครับมิฉะนั้นคนรุ่นหลังอาจจะ พลอยได้รับความเดือดร้อนไปอีกนานกว่าประเทศจะฟื้นตัวจากสงครามครั้งนี้ นะครับเขาบอกว่านี่คือเวลาที่ต้องพบคุยกันนะครับนี่คือเวลาสำหรับการฟื้นฟู นะครับ บูรณภาพแห่งดินแดนและความเป็นธรรมสำหรับยูเครนนะครับ ไม่เช่นนั้นรัสเซียต้องเผชิญกับการสูญเสียที่ต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วอายุคนในการฟื้นฟูให้มีการกลับมาซึ่งตอนนี้สถานการณ์ของยูเครนต่ออยู่ในสถานการณ์ที่ตกอับนะฮะแล้วก็ถูกล้อมไปทุกด้าน ในขณะที่จีนนะฮะเสียชีวิตจากยอดโควิด สิบเก้า นะครับครั้งแรกในรอบหนึ่งปี คณะกรรมการสุขภาพของจีนนะครับยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครั้งแรกในรอบหนึ่งปีและมีคนเสียชีวิตนะครับโดยผู้ป่วยสองรายเสียชีวิตที่มณฑลจี้หลินนะครับทางตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งที่ผ่านมาก็มีการล็อกดาวน์ในขณะที่ ครั้งแรกรัสเซีย โวใช้ อาวุธนะครับไฮเปอร์โซนิกยิงทำลายคลังแสงในยูเครน กระทรวงกลาโหมของรัสเซียประกาศนำขีปนาวุธนะครับคินซานซึ่งเป็นอาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นล่าสุดฮะออกมาใช้เป็นครั้งแรกในสงครามยูเครน โดยส่งไปทำลายคลังแสงแห่งหนึ่งในเมืองทางตะวันตกของยูเครน ขีปนาวุธคินซานนะครับซึ่งเป็นขีปนาวุธทิ้งตัวแบบไฮเปอร์โซนิกนะครับได้ทำลายคลังอาวุธใต้ดินขนาดใหญ่ที่ใช้เก็บขีปนาวุธและกระสุนอากาศยานที่หมู่บ้านเดเลทินนะครับทางภูมิภาคอีวานโนฟรังคิฟนะครับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการในลักษณะดังกล่าว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่ายูเครนเครียดฮะ หนึ่งพันสามร้อย ชีวิต ยังติดอยู่ในซากโรงละครเมืองมาริอุสโบเลนะครับหลังโดนถล่ม ยูเครนนะฮะแข่งกับเวลา ในการช่วยเหลือประชาชนราวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับที่ติดอยู่ในซากปรักหักพังในโรงละครเมืองมิมาริอูโบนะครับ หลังโดนรัสเซียถล่มมาเป็นเวลาถึงสามคืนเลยทีเดียว ในขณะที่นักบินอวกาศนะครับรัสเซียเดินทางถึง ไอ เอส เอส อย่างปลอดภัยเรียบร้อย นักบินอวกาศของรัสเซียจำนวนสามคนเดินทางถึงเมืองเป็นอวกาศ นะครับนานาชาติอย่างปลอดภัยโดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าทั้งสามคนสวมชุดสีเหลืองนะครับน้ำเงิน ซึ่งตรงกับธงชาติของยูเครนด้วย นะครับในขณะที่เซเลนสกี้ก็ มีการเคลื่อนไหวอีกนะครับเรียกร้องให้มีการเจรจา ในขณะที่ สื่อต่างๆตั้งข้อสงสัยว่าทำไม โอเปก พลัส ไม่เพิ่มการผลิตน้ำมันแม้รัสเซียกับยูเครนนะครับดันราคาพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง โลกกำลังเผชิญกับ ราคาพลังงานสูงอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่รัสเซียเริ่มเปิดฉากโจมตียูเครนในขณะที่กลุ่ม โอเปก พลัส เมินคำขอของสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกที่ให้เพิ่มกำลังการผลิตเพื่อนะครับลดเรื่องของราคาน้ำมัน ในขณะที่ทีวีของเยอรมนีมีการเปิดตัวผู้ประกาศข่าวสาวนะครับภาษายูเครนนะครับเพื่อผู้อพยพกว่า สองแสน คน ช่องทีวีนะครับ อาร์ ที แอล ในเยอรมนีเปิดตัวผู้ประกาศข่าวคนใหม่ ที่เป็นนักข่าวยูเครนซึ่งอพยพหนีสงครามมาโดยเธออ่านข่าวเป็นภาษายูเครนเพื่อให้ผู้อพยพเข้ามากว่า สองแสน คนในเยอรมนีได้รู้ข่าวสารบ้านเมืองที่เกิดขึ้นนะโดยส่วนใหญ่ก็หนีมาจาก ยูเครนนั่นเอง คือคักชาวอินเดียก็มาสาดแป้ง สีฉลองเทศกาลโฮลีพร้อมกันทั่วประเทศ ชาวอินเดียไม่หวั่นโควิด สิบเก้า ออกมาผสมสีสาดกันเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลโฮลีนะครับเทศกาลแห่งสีสันในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ตามศาสนาฮินดูซึ่งได้รับการเฉลิมฉลองไปทั่วประเทศขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อรายวันตอนนี้ในอินเดียลดลงแต่หลังจากนี้ก็คงจะเพิ่มสูงขึ้น นะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกในช่วงเวลานี้ ในเชิงงานวิเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจ นะครับต้องยอมรับว่าสถานการณ์สงครามในยูเครนยังคงหนักอย่างต่อเนื่อง นะครับประธานาธิบดี โจไบเดนยังคงข่มขู่ฮะแล้วก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศข่มขู่ไปทางฝั่งของอินเดีย ว่าการซื้อน้ำมันในราคาถูกจากรัสเซียเท่ากับเป็นการสนับสนุน นะครับ ในการทำสงครามในการรุกรานของ ยูเครนนะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาขู่ทุกฝ่ายในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับก็ขู่ไปทางฝั่งจีนด้วย นะครับในขณะที่มีการเจรจากับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ตอนนี้นะครับสหรัฐอเมริกาวางกล้ามใหญ่เลยนะครับใครไม่ทำตามก็ขู่ที่จะใช้มาตรการคว่ำบาตรและให้ประเทศต่างๆรุมกินโต๊ะประเทศที่สูงอยู่ตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกา ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าสถานการณ์ของ ยูเครนตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากอย่างมาก นะครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนตอนนี้ก็เรียกร้องให้รัสเซียเปิดทำการเจรจา นะครับที่ผ่านมารัสเซียมีการเจรจากับยูเครนหลายต่อหลายครั้ง นะครับแต่ผลการเจรจาโดยส่วนใหญ่ที่รัสเซียยอมรับ คือเปิดทางให้ประชาชนที่อยู่ในประเทศนั้น ออกมานะครับอพยพออกมาจากภัยสงครามโดยไม่มีการทำร้าย ในขณะที่กลุ่มนะฮะประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่สมรภูมิสงคราม โดยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะครับกลายเป็นทหารนะครับและทหารของต่างชาติ ตอนนี้คลังแสงของยูเครนถูกถล่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอกาสที่ยูเครนจะชนะสงครามนี้ค่อนข้างจะยาก ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนจะพยายามนะครับร้องขอเจรจาส่งสัญญาณไปยังวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียว่าเขาจะไม่ขอร่วมกับนาโต้อีก ที่ผ่านมานะครับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับก็ยืนยันนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะนำยูเครนเข้าร่วมในขณะที่ฝั่งสหภาพยุโรปก็เช่นกันนะบอกว่าต้องใช้เวลาอีกนานนะครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน